สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมลุงจิตรบาร์เบอร์นะครับวันนี้ช่างวิจิตรได้ของง่ายนะครับเอาของง่ายๆมาฝากท่านที่กำลังเรียนตัดผม เอาความมั่นใจนะครับมาฝากท่านที่เรียนตัดผมจบใหม่ๆนะครับวันนี้ได้ของง่ายมากๆนะครับเป็นรองทรงสูงสั้น ง่ายๆนะครับใช้ฟันรองล้วนๆเลยด้านตีนผมนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งมาฝากกันนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมสนใจก็ มาดูการทำงานเลยครับ ผมใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับขึ้นกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับโดยเอาหวีเป็นตัวกำหนด กรอบทรงนะครับ สูงต่ำประมาณไหนแล้วก็หวีแตะเอาเลยนะครับ อันนี้ผมเอามุมผมเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะว่าเลยมุมผมขึ้นไปลูกค้า ผมไม่มีนะครับแล้วก็แค่มุมผม ส่วนมากถ้าเป็นรองทรงสูงนะครับผมก็จะเลยมุมผมขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมลูกค้าไม่มีเราก็แค่มุมผม เป็นเจนนะครับ ส่วนด้านท้ายทอยนะครับ ความสูงเราก็เอาเลยกลางใบหูขึ้นไป อันนี้คือเราสร้างกรอบทรงไว้ก่อนนะครับ เอากรอบทรงให้ชัดเจนก่อน เวลามาเก็บตีนผมจะได้แม่นๆนะครับ ทำช้าๆให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมดูเลยนะครับ ไถแนบตีนผมขึ้นไปนะครับพอไปถึงเส้นนะครับแล้วก็หวีแตะไว้ ก็เชื่อมไปเรื่อยเลยนะครับ จากซ้ายไปขวาด้วยวิธีเดียวกันนะครับไถแนบตีนผมขึ้นไปพอไปถึงเส้นนะครับก็เชื่อมเส้นด้วยปลายหวีนะครับ แตะที่เส้นนะครับ แล้วใช้ฟันปัตตาเลี่ยนเฉือนขึ้นไป พอไปถึงเส้นนะครับใช้หวีแตะไว้แล้วก็เฉือนปัตตาเลี่ยน ข้ามหวีขึ้นไปเลยนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับเอามุมผมเป็นเจนเลยนะครับเอาไปถึงมุมผมเลย จากนั้นก็มาตีเส้นกันขอบนะครับไปให้รอบเลย หลังจากที่เราตีเส้นกันขอบแล้วใช่ไหมครับก็จะมาเก็บตีนผมด้วยฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ่ายแนบตีนผมขึ้นไปเลยนะครับถ่ายแล้วไปเฉือนเฉพาะใกล้ขอบ ถ่ายแนบตีนผมขึ้นไปเลยพอถึงใกล้ขอบแล้วก็ยกฟันขึ้นนะครับไปแตะที่ขอบด้านบนนะครับเป็นชิ้นเฉือนขึ้นไปนะครับ แตะตรงขอบเฉือนขึ้นนิดนึงนะครับ รอยฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับเป็นเฉือนเฉือนขึ้นไป ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบเลย ตีนผมตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยนะครับถ่ายย้ำๆเลยนะครับ ส่วนหลังใบหูเราก็ใช้วิธีตะแคงนะครับสองซี่ฟันสามซี่ฟันนะครับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนแตะที่รอยที่เรานะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ตะแคงแตะตามรอยที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตีเส้นไว้นะครับ มุมซ้ายมุมขวาก็ได้ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ถ่ายย้ำๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางนึงครับมาฝากกันนะครับลองเอาไปทำลองดูนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ใช้ฟันรองล้วนๆเลยด้านตีนผม ก็ทำอย่างที่ผมทำให้ดูเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อว่ามันง่ายนะครับ ถ้ายังยุ่งยากอยู่เราก็ทำหาวิธีอื่นไปเรื่อยนะครับจนกว่าว่ามันจะเจอวิธีทำที่เหมาะกับตัวเรานะครับ สไตล์ของใครก็ได้นะครับ ทำแล้วทำงานง่ายทำแล้วทำเลยนะครับ เห็นไหมครับเจ็ดตีนผมแป๊บเดียวนะครับ ก็จะมาเชื่อมกรอบทรงนะครับ จากกรอบทรงด้านล่างไปหาด่วนบนนะครับ ผมใช้หวีใหญ่อุปกรณ์ที่ใช้ง่ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ตะแคงสี่ห้าองศาเก็บไปรอบเลยนะครับแต่ที่ขอบแล้วก็ไถเฉือนขึ้นไปเลยนะครับ ไถตรงขึ้นไปเลยนะครับอันนี้เป็นรองทรงสูงสั้น ก็เชื่อมกรอบทรงไปเรื่อยนะครับจนถึงด้านขวาเลยนะครับทำวิธีเดียวกันนะครับแต่ที่ขอบแล้วก็ไถขึ้นไปเลยนะครับ คือลูกค้าต้องการเอาสั้นเราก็ทำสั้นตามที่สั่งเลยนะครับ หวีแต่ที่ขอบแล้วก็ไถเฉือนขึ้นไปเลยเส้นผม ไหนโผล่มาตัดออกเลยนะครับ เชื่อมขอบด้านล่างไปหาบนก็ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะมาเก็บความยาว ด้านบนออกนะครับ ด้วยวิธีนะครับ ตั้งหวีตรงกลางนะครับ ไถตรงมาหาด้านหน้าเลยนะครับ ให้เรานอนหวีแนวราบนะครับ ไถตรงมาเลยนะครับ ความยาวความสั้นประมาณไหนก็คุยกับลูกค้าก่อน ไถตรงมาเลยนะครับ อันนี้คือเราหลักเกณฑ์ว่า เอาหลักเกณฑ์ว่าจะเอาความยาวเท่านี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็มาตัดด้านซ้าย ให้ได้ระดับเดียวกันนะครับ ซ้ายแล้วก็ย้ายไปขวา ให้ได้ระดับเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับ เอาตรงกลางก่อนเลยนะครับ ไปซ้ายไปขวาค่อยว่ากันนะครับ หรือว่าท่านถนัดแบบไหนท่านก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ เอาซ้ายก่อนแล้วค่อยมาเอากลางก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละท่านนะครับ หลังจากที่เราตัดความยาวออกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะมา เก็บรายละเอียด ปลายผมด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ ใช้น้ำฉีดไปก่อนนะครับ จะทำให้เราตัดผมง่าย ซอยตรงปลายออกเลยนะครับ เส้นไหนยาวกว่าเพื่อนมันก็จะโผล่มาแล้วก็ตัดปลายออกเลยนะครับ ซอยปลายนะครับ ไม่ใช่ตัดออกนะครับ ซอยปลาย มันก็จะกลืนกันนะครับ ซอยแล้วก็หวีเช็คดู ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ซอยอีก ซอยแล้วก็หวีเช็คดูนะครับ ดูในกระจกไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับเป็นวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ รองทรงสูงสั้นง่ายๆสไตล์ช่างวิจิตรก็จะทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำลองดูนะครับ สร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็มาเก็บตีนผมด้วยฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็มาใช้ หวีตะแคง สี่สิบห้าองศานะครับเก็บขอบส่วนล่างไปหาด้านบนนะครับ ไปให้รอบเลยให้ได้ระดับเดียวกันนะครับ จากนั้นก็มาตัดปลายผมด้านบนออก ยาวสั้นจะยาวประมาณไหนก็คุยกับลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนแล้วก็แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็มีกันแถมครับมีกันแถมนิดนึงนะครับ วิธีการผมส่วนมากผมจะไม่กางนิ้วนะครับผมจะกำ กำนิ้วไว้นะครับใช้งานเฉพาะหัวแม่โป้งนะครับ ไปแตะแล้วก็ดึงไว้ให้มันตึงๆนะครับ ใช้นิ้วโป้งแตะตึงๆนะครับ ผมจะไม่ค่อยจับที่หัวลูกค้านะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่จับเลยมีบ้างทำให้น้อยที่สุดนะครับ ก็กันไปรอบเลยนะครับเป็นอีกแนวทางนึงมาฝากกันนะครับเพื่อนๆชอบสไตล์การทำงานแบบนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หลังจากกันเสร็จก็จะลากันไปเลยนะครับ จะหมุนให้ดูรอบๆแล้วก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ทรงสูงสั้นง่ายๆสไตล์ช่างวิจิตรจบออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ